ครับตีสอง
โอ้โหมาเลยเหรอครับ
<laughs> คนเลยอย่างคอลเซ็นเตอร์
ผมขอบคุณมากครับรัฐบาลนะที่ช่วยเหลือคนยากจนครับ
เนี่ยเราเงินหมื่นเข้าแล้วยังครับ
เข้าแล้วครับ
ได้แล้วยัง
ได้แล้วครับ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ดีใจตัว
อืมครับ
<laughs> ดีใจ
แล้ว ครับอืม เราไปกดมาตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ครับตีสอง
โอ้โหมาเลยเหรอครับ
<laughs> กดเลยอย่างคอลเซ็นเตอร์
โอ้โหยันคอลเซ็นเตอร์กดมาเลย
<laughs> กดมาเลย
โอ้ครับแล้วเราจะเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาเจ็บไว้ถ้าจำเป็นนะครับ
อืม
จำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างต่างๆนี่แหละครับ
อืมครับเออส่วนในในชีวิตประจำวันเราก็หาได้
ครับชีวิตประจำวันก็หาใช้จ่าย ไปวันๆนี่แหละ
อืม ครับ
เออพอพอพอได้อยู่ได้กินอยู่
ครับอืม
ครับแต่ไอไอเงินตรงนี้เงินเงินก้อนนี้ก็เก็บไว้เลย
ครับ
เก็บ <laughs> เออ
ครับ ดีไหมครับเนี่ยเขาทำอย่างนี้
ใช่ครับดีครับดีครับดีดีมากเลย
ครับ
เออ
เพราะว่ายุคนี้มันเนาะ
ครับครับ
หาเงินหายากใช่ไหมครับ
ครับเงินเป็นก้อนอย่างนี้มันจะไปเอาที่ไหน
ครับ
ครับ
อยากให้เขาทำแบบนี้ไอ้หลายคน
ก็ ตลอดไปครับ
อืม
อยากให้ทำอย่างนี้ตลอดไปเชื่อได้อยากให้ทำอย่างนี้ตลอด
คนเฒ่าคนแก่เนาะ
ครับ
ครับ การงานก็ทำอะไรมากไม่ได้เนาะ
ครับ
ครับ
มันมันอายุมากแล้วเด้เจ็ดสิบแล้วฉันน่ะ
ครับฝากอะไรถึงรัฐบาลไว้ที่เขาช่วย
ก็ฝากว่าให้ให้ทำอย่างนี้แหละตลอดไปทำทำทุกอย่างให้มัน เอ่อค่าอะไรให้มันดีๆกว่านี้หน่อย
ครับ
ของมันมันแพงโพด
เออครับก็
<laughs> ต้นทุนมันแพงครับเอาให้ลงสักหน่อยนึง
แล้วยังครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
เข้าแล้วครับผม
อืมดีใจไหมครับ
ผมปรับตะกี้เราดีใจมากครับผม
อย่างนี้เราอาจจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้างครับนี่
ใช้หนี้ใช้อะไรครับเหลือจากนั้นกลับเป็นว่าไว้ใช้ทำทุนแล้วครับผม
จะทำทุนทำอะไรครับนี่
ทำทุนก็ มันหลายอย่างก็ซื้อนมซื้อหลานให้หลานด้วยไงเลี้ยงหลานครับผมเลี้ยงหลาน
แล้วก็เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ครับครับชีวิตประจำวันครับผม
อ๋อครับอย่างนี้เนี่ยเราไอโครงการนี้ถือว่าช่วยเราได้เยอะไหมครับนี่
ได้เยอะครับผม
ครับเศรษฐกิจอย่างนี้ยากเลยเนาะ
ครับครับผมครับครับครับ
ครับ ฝากอะไรถึงรัฐบาลหน่อยไหมที่เขาช่วย
ครับครับผมขอบคุณมากครับรัฐบาลนะที่ช่วยเหลือคนยากจนครับผมครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ